You are listening to the Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article ครับ ใน episode นี้ผมนำบทความหนึ่งมาจากสำเร็จ .com ในเรื่องของการจัดการเวลา ผมเข้าใจเลยว่าในยุคนี้น่าจะเป็นยุคที่เราเข้าใจว่าเวลาของเราควรที่จะถูกใช้ไปกับสิ่งที่มีประโยชน์สูงที่สุด เห็นได้ชัดเลยครับว่าในยุคนี้เราเห็นคุณค่าของเวลากันมากขึ้น เราเชื่อว่าถ้าเราใช้เวลาของเราไปกับสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ อนาคตผลลัพธ์ต่างๆ จะเปลี่ยนไปโดยปริยาย หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณให้คุณค่ากับเวลาของคุณ ชีวิตของคุณก็จะมีคุณค่ามากขึ้นตามไปด้วย มีประโยคนึงที่คุณสกอตต์เพกเขาได้กล่าวไว้ครับก็คือ จนกว่าคุณจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง คุณจะไม่ให้คุณค่ากับเวลาของคุณ จนกว่าคุณจะเห็นคุณค่ากับเวลาของคุณ คุณจะไม่ลงมือทำอะไรเลย ประโยคนี้ครับชี้ให้เห็นว่าวิธีการใช้เวลาและวิธีในการจัดลำดับ prioritize สิ่งที่คุณจะทำสะท้อนถึงค่านิยมส่วนตัวว่าคุณให้คุณค่ากับตัวเองมากขนาดไหน ถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการติดตามเรื่องราวของคนอื่นดูเรื่องราวดราม่าที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิต คุณก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้ให้คุณค่ากับชีวิตของตัวเองเท่าที่ควร แต่กลับกันผมก็มีโอกาสได้เจอคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากที่จะประสบความสำเร็จมีความฝันที่แรงกล้า เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่เกิดประโยชน์ครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การดูแลตัวเองการเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มากขึ้น เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ทำสิ่งนี้ นี่เป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดครับ และถ้าในอีกแง่หนึ่งในโลกของธุรกิจ การให้คุณค่าเวลาเปรียบเสมือนเงิน ธุรกิจไหนได้เวลาคุณไปเยอะที่สุด ย่อมสามารถดึงดูดรายได้มากกว่าเสมอ ดังนั้นครับ หากเวลาเปรียบเสมือนกับเงิน เงินที่เรามีอยู่ควรเป็นเงินที่เรากำหนดเองว่าจะใช้มันยังไง ระวังอย่าให้ใครมาใช้เงินของคุณ การที่เราไม่ใส่ใจกับวิธีการจัดการเวลา จะทำให้คุณสูญเสียเวลาไปกับการตอบสนองต่อสิ่งภายนอก ซึ่งเป็นการที่คุณกำลังดึงเวลาในอนาคตของคุณมาใช้งานครับ เวลาจึงเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณมีตอนนี้ 6 วิธีนี้ครับจะช่วยคุณสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้ดีขึ้น และเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตโดยรวมของคุณผู้ฟัง วิธีที่ 1 ครับสำรวจตัวเอง อย่างแรกที่ผมอยากจะขอก็คือ เราต้องมาดูก่อนว่าใน 1 วัน เราใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรมากที่สุด ผมไม่เคยห้ามครับว่าคุณจะเล่นโซเชียลมีเดียผมไม่เคยห้ามว่าคุณไม่ควรที่จะไปติดตามเรื่องราวดราม่าแต่มันอาจจะผิดถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันไปกับเรื่องราวเหล่านี้ครับผมจึงอยากจะให้ตระหนักอยู่เสมอว่า ขอให้คุณได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ย้ำนะครับ ส่วนใหญ่ไปกับการที่จะพัฒนาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเอง เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันครับ แต่ความฉลาดในการใช้เวลา ผมบอกว่านี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของคุณได้ชัดเจนที่สุด ผมมีโอกาสได้คุยกับนักธุรกิจตอนไปงานสัมมนาครับ อย่างแรกที่ผมเห็นก็คือ ผู้คนที่มีทัศนคติที่เป็นคนสำเร็จจะตรงเวลาเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มีประโยคหนึ่งที่ผมได้ยินตอนเขาคุยกัน พวกเขาได้บอกผมว่า หากอยากรู้ว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ให้ดูวิธีการบริหารเวลาของคนคนนั้นทำไมบางคนถึงหาเวลาที่จะทำสิ่งที่อยากทำไม่ได้ ในขณะที่ทำไมบางคนถึงสามารถมีเวลาทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมมีแนวคิดหนึ่งเกี่ยวกับการบริหารสิ่งสำคัญในชีวิตจาก Jar of Life ครับ หรือ Pickle Jar Theory ประกอบไปด้วย 4 ส่วนสำคัญ คุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นคลิปนี้ที่เขามีขวดโหลเปล่า แล้วเขาก็จะใส่ทราย ลูกกอล์ฟใส่อะไรลงไป ซึ่งขวดโหลเปล่าครับก็จะมีหินก้อนใหญ่กรวดและทราย ขวดโหลเปล่าเปรียบเสมือนเวลาที่คุณมีอยู่อย่างจำกัดในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะใส่อะไรลงไปในเวลาเหล่านั้น เราจะมาดูกันตรงนี้ครับ หินก้อนใหญ่เปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิต จะมีผลร้ายแรงต่อชีวิตหากคุณขาดสิ่งเหล่านี้ไป ดังนั้นคุณจะต้องใส่หินก้อนใหญ่ลงไปก่อนในขวดโหล และส่วนที่3ครับคือหินกรวด เปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญรองลงมาในชีวิต หากขาดสิ่งนี้ไปคุณก็ยังอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานบ้านรถ งานอดิเรก และส่วนที่4ครับเป็นทราย เปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุด มีก็ได้ไม่มีก็ได้อาจจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลมีเดีย ใจความสำคัญก็คือ คุณห้ามใส่ทรายกับก้อนกรวดลงไปก่อนก้อนหิน เพราะถ้าคุณใส่ทรายไปก่อน คุณอาจจะไม่มีพื้นที่พอให้กับสิ่งที่สำคัญ และไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ให้ความสำคัญกับหินก้อนใหญ่ก่อนไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือหน้าที่การงานที่คุณจะต้องทำมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพการเรียนรู้ มันอาจจะไม่ได้สนุกในทุกๆ ครั้ง บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเบื่อ แต่ในระยะยาวคุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองเสมอ ขั้นแรกของการจัดการเวลาคือ คุณต้องประเมินให้ดีว่าเวลาที่คุณมีอยู่ คุณจะใช้ทำอะไรบ้าง และมีสิ่งใดที่เป็นทรายในชีวิตของคุณ ที่ทำให้คุณต้องสูญเสียเวลาโดยไม่รู้ตัวครับ บทเรียนที่ 2 ครับ ลงมือวางแผนและเรียงลำดับความสำคัญ มีหลายคนล้มเหลวกับการจัดการเวลาของตัวเอง เพราะคิดว่าการวางแผนและการจัดลำดับความสำคัญ เป็นสิ่งไม่สำคัญ ผลที่ตามมาก็คือ พวกเขาเหล่านั้นล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่มครับ เพราะขาดอาวุธที่จะใช้ต่อสู้มันก็คือการวางแผน คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องมีวินัย เรามักจะได้ยินว่าเราต้องมีวินัยกับตัวเองให้หนัก แต่อีกด้านหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ การพึ่งพาวินัยตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะไม่ใช่ทุกวันที่เราจะมีความทรหดกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่คุณต้องเพิ่มเข้ามาด้วยก็คือ การวางแผน ถ้าคุณมีแผนการที่ชัดเจนว่าช่วงเวลาต่อไปคุณจะทำอะไร คุณจะใช้พลังงานในการคิดในการใช้วินัยของตัวเอง น้อยลง เท่ากับว่าคุณจะเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายมากขึ้น มีหลักการบริหารเวลาหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆในหนังสือ Seven Habits ของคุณสตีเฟน โควีเขียนไว้ในปีคศ 1989 ครับ เขาพิจารณาจากความสำคัญและความเร่งด่วน หนึ่งในแนวทางการบริหารเวลาที่ง่ายที่สุดก็คือ The Eisenhower Matrix ครับ คือการแบ่งสิ่งที่ต้องทำออกเป็น 4 ส่วน คุณผู้ฟังหลายคนน่าจะเคยได้ยิน ทฤษฎีนี้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่เคยเข้าใจ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คุณต้องแบ่งเวลาออกเป็น 4 ส่วนครับ เรื่องแรกก็คือ เรื่องที่เร่งด่วนและสำคัญ ถ้าอะไรก็ตามมาอยู่ในช่องนี้ คุณต้องทำครับ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ส่วนช่องที่ 2สำคัญ แต่ไม่เร่งด่วน เวลานี้คุณจะต้องพยายามทำให้เยอะที่สุด เพราะคุณจะสามารถบริหารเวลาบริหารการลงมือทำได้ง่ายที่สุด ถ้าคุณปล่อยให้สิ่งสำคัญไม่เร่งด่วนไปเรื่อยๆ มันจะกลายไปอยู่ในช่องที่สำคัญและเร่งด่วน และคุณก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ ส่วนที่ 3 ก็คือ งานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ถ้าคุณแจกจ่ายหรือมอบหมายคนอื่นทำได้ก็ทำและส่วนที่ 4 ครับ ส่วนที่ไม่เร่งด่วนและสำคัญ ในข้อนี้เราน่าจะรู้กันดีว่าพยายามทำให้น้อยที่สุด อาจจะเป็นสิ่งที่ผมบอกครับ ติดตามโซเชียลมีเดียการดูข่าวดราม่า นี่แหละครับ ลองเขียนสิ่งที่คุณต้องทำโดยจำแนกเป็น 4 ประเภท ลงไปในตารางเวลาของคุณทำตามตารางนี้อย่างสม่ำเสมอ และฝึกทำจนเป็นกิจวัตร บทเรียนที่ 3 ครับ เป็นวิธีที่ใช้เครื่องมือช่วยอาจจะเป็น planner หรือการเขียนของคุณนั่นเอง นักเขียนชาวอเมริกันอย่างเดลคาร์เนกี้ครับก็เคยได้กล่าวไว้ว่า จงเสียเวลา 1 ชั่วโมงเพื่อวางแผน ดีกว่าเสีย 10 ชั่วโมงกับการลงมือทำอย่างไร้ทิศทาง มีหลายครั้งครับที่ผมอยากจะทำอะไรให้เสร็จ แต่ผมไม่ได้วางแผน และผมก็พยายามไปหมกมุ่นกับสิ่งที่ทำอยู่ สุดท้ายแล้วเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ครับ เพราะว่าด้วยความที่ไม่มีแผนเราก็พยายามที่จะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่าเราอยากจะทำอะไรจริง ๆ กันแน่ คุณผู้ฟังอาจจะลองเริ่มต้นเขียนสิ่งที่คุณอยากจะทำในแต่ละวัน ผมทำสิ่งนี้ก่อนนอนในทุกครั้งมันทำให้รู้สึกว่าผมสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ง่ายมากขึ้น การมีเครื่องมือคอยเตือนถึงสิ่งที่ต้องทำจะทำให้คุณเข้าใจรูปแบบชีวิตประจำวันครับ การเขียนหรือการ plan จะช่วยเรียงลำดับความสำคัญในสิ่งที่คุณต้องทำจะช่วยคุณมองเห็นงานทั้งหมดที่เป็นภาพรวม เพราะถ้าเราไม่มีการ output สิ่งที่ต้องทำออกมาให้เราเห็น เราอาจจะไม่รู้ว่าควรใช้เวลาไปกับเรื่องไหนก่อน วิธีที่ 4 ครับ อย่าปล่อยให้ห้องรก ในข้อนี้จริง ๆ ผมเชื่อเลยว่าเป็นข้อที่สำคัญ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าห้องรกเกี่ยวอะไรกับการบริหารเวลา แต่ผมขอบอกก่อนเลยว่ามีงานวิจัยเยอะมากครับที่เขาบอกไว้ว่า คนที่มีสภาพห้องที่รก ความคิดของเขาจะรกตามไปด้วย หรือแม้กระทั่งโต๊ะทำงานของคุณ การจัดที่อยู่อาศัยของคุณ หรือการจัดโต๊ะทำงานอยู่ตลอดเวลาจะช่วยคุณจัดระเบียบความคิดของคุณได้ง่ายมากขึ้น และที่สำคัญครับ มันประหยัดเวลาในการหาสิ่งของได้ ความยุ่งเหยิงของข้าวของที่กระจัดกระจายและไม่เป็นที่เป็นทาง อาจจะไม่ทำให้ดูรกอย่างเดียวครับ แต่ส่งผลให้คุณรู้สึกไม่สบายใจด้วย คุณอาจจะมีความเครียดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะมีความรู้สึกที่ว่าเมื่อมองไปตรงจุดที่มันมีความรกมีความไม่สะอาด คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อย บางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจด้วยซ้ำผมมีแนวคิดหนึ่งจากการจัดบ้านของคุณคอนโดมาริเอะครับ เป็นคนของประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสะอาดและเป็นระเบียบผมชอบหลักการของเขามาก การจัดบ้านแบบโคมาริครับคือการนำสิ่งของทุกอย่างมากองรวมกัน แล้วค่อยๆ แยกของที่ต้องการเก็บไว้ ส่วนสิ่งไหนที่คุณไม่ต้องการ ทิ้งครับ ทิ้งมันไปเลยครับ ซึ่งความสำคัญของขั้นตอนนี้ทำให้คุณตระหนักถึงสิ่งที่คุณรู้ว่าตัวคุณนั้นมีของอยู่เยอะแค่ไหน และคุณจะเห็นคุณค่าของสิ่งของที่คุณใช้ในทุกวัน คุณมาริเอะเขาแนะนำให้หยิบของขึ้นมาทีละชิ้นครับ และกล่าวขอบคุณสิ่งของเหล่านั้น ไม่ว่าเราเลือกที่จะเก็บไว้หรือทิ้งมันไปก็ตาม บทเรียนสุดท้ายครับ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องทำ ผมรู้สึกว่าในยุคปัจจุบันนี้เป็นช่วงเวลาที่เรามักจะให้ความสำคัญกับการทำงานหลาย ๆ อย่างในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ผมรู้สึกว่าตัวผมเองไม่สามารถทำ multitasking ได้ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ระบุไว้ว่าการทำงานพร้อมกันหลายอย่างหรือ multitasking ทำลายประสิทธิภาพการทำงานของเรามากถึง 64%การทำเช่นนี้แทนที่จะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นและมากขึ้น มันกลับทำให้เราใช้เวลาในการทำงานแต่ละอย่างนานขึ้นกว่าเดิม ผมเชื่อเลยว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราสามารถโฟกัสทำสิ่งสิ่งเดียวได้ ผลงานนั้นจะออกมาดีกว่าที่มันควรจะเป็นด้วยซ้ำ เพราะหลายครั้งครับที่เราอยากจะโฟกัสทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันก็จะมี distraction บางอย่างทำให้เราไม่สามารถโฟกัสได้ ดังนั้นลองเริ่มต้นเรียงลำดับความสำคัญของงานแทน ให้รู้ว่าควรทำงานชิ้นใดก่อน จะทำให้คุณไม่ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือทำสลับกันไปสลับกันมา เพราะว่าเป็นการใช้พลังงานสมองไปโดยเปล่าประโยชน์ ข้อสุดท้ายครับ อันนี้เป็นข้อสุดท้ายจริงๆที่ผมได้มาจากบทความกำจัดอุปสรรคที่ทำให้เราเสียเวลา ผมเคยได้ยินประโยคนึงที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะประหยัดเวลาของตัวเอง คุณต้องปฏิเสธให้เป็น เพราะหลายครั้งเราต้องไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากทำแต่เราไม่กล้าปฏิเสธ อาจจะเป็นนัดกินข้าวกับใครบางคน หรือจะเป็นนัดประชุมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ ซึ่งสิ่งนี้ครับมักจะเป็น culture ของคนไทยโดยเฉพาะ แต่ไม่สามารถหาได้จากต่างประเทศมันคือคำว่าเกรงใจครับ การไม่กล้าปฏิเสธเป็นปัญหาที่หนักใจใครหลาย ๆ คน และใช้ศิลปะในการสื่อสารมากพอสมควร การที่เรามีธุระหรือมีสิ่งที่ต้องทำเยอะไปหมด ซึ่งเรามีการวางแผนเวลาแล้ว แต่กลับมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญทำให้การควบคุมมีความยากลำบากมากขึ้น มันจะส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนของการจัดการเวลาที่สำคัญ คือเรามักจะไม่กล้าปฏิเสธ เพราะเรารู้สึกเกรงใจ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นปัญหาหนักใจของใครหลายคน เมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่กล้าปฏิเสธ เป็นคนเกรงใจมากๆ ปากหนักไม่กล้า ตอบว่าไม่อยากทำเพราะกลัวว่าเขาจะมองเราไม่ดีหรือเปล่า เขาจะคิดกับเราอย่างไร ซึ่งจริง ๆ แล้วงานวิจัยเขาก็บอกไว้ว่าการเป็นคนขี้เกรงใจ แปรผันตรงตัวกับการมี self esteem ที่ต่ำหรือการเคารพตัวเองที่ต่ำ ความคิดเห็นที่มีต่อตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยแหละครับคือ self esteem คนที่มี self esteem สูงมักมีแนวโน้มที่จะมองชีวิตของตัวเองในแง่ดี กล้าคิดกล้าทำแต่ในทางกลับกัน คนที่มี self esteem ต่ำมักจะไม่รู้คุณค่าในตัวเอง ไม่ภูมิใจ และที่สำคัญไม่กล้าที่จะปฏิเสธผู้อื่นครับ เราสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่เราทำทุกอย่างไม่ได้ คุณจึงต้องเริ่มเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่อยากทำจริง ๆ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไป หรือคิดว่ามันทำให้คุณเดือดร้อน คุณต้องปฏิเสธและให้เหตุผลไปตามตรง เพราะสิทธิการเลือกอยู่ที่คุณ ไม่ใช่อยู่ที่การตัดสินใจของคนอื่น สุดท้ายนะครับ สิ่งที่นักลงทุนชื่อดังอย่างวอร์เรน บัฟเฟตทำก็คือการบอกว่า คนต้องปฏิเสธให้เป็น โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งทักษะชีวิตที่สำคัญที่เขาใช้สร้างความสำเร็จขึ้นมา อย่างที่หนึ่งก็คือ ปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น อย่างที่สองปฏิเสธที่จะร่วมงานกับคนที่คุณไม่เชื่อใจ และอย่างที่ 3 ปฏิเสธในสิ่งที่ทำอะไรให้มันยากขึ้น สุดท้ายเขาก็ยังได้กล่าวไว้ว่า ข้อแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คือคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ รู้จักปฏิเสธครับ นี่ก็เป็นบทความที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ฟังจากสำเร็จ .com นะครับ เป็น 6 วิธีของการจัดการเวลาและจะเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของคุณ และถ้าคุณผู้ฟังสามารถบริหารเวลาได้ดีพอผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกดีกับชีวิตตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณควบคุมสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้มากขึ้น คุณจะไม่ใส่ใจกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ นี่แหละครับคือรางวัลจากการที่คุณให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับคุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ หากอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้นานกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง และในวันนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ